แล้วไงต่อ
โอเคครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ครับคณะผ้าป่าสิงห์ประโดกครับ <laughs> ช่วยไป ยกของลงช่วยผู้จัดการทีมด้วยครับอยู่แถวรถหกล้อโรงเรียนบัวใหญ่นะครับ <laughs> ผู้จัดการทีมสิงห์ประโดกหาคนยกของไม่ดีครับ พระว่าผ้าป่าสิงห์ประโดกนะครับช่วยยกของช่วยผู้จัดการทีมด้วยครับสนามหนึ่งเชิญเลยครับ พี เจ กับเจอีทครับ พี เจ แอนด์ชายโสดกับเจอีทครับเชิญครับ เฮ้ยมามามาพ่อ
ก็ดีกว่าไม่ไม่ได้เจอไอ้เฟดอะ
เจออีกเจียวปอปะ
ไม่เจอค่ะ ไม่เจอค่ะไม่เจอ
เฮ้ยอย่าใส่มันเข้ากล้อง
ไอ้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  ไอ้ไอ้ โยโยเอิงไม่ใช่ไอโยเอิง
ใส่มันเข้ากล้อง
อันนี้ เจอีใช่ไหม แม่มันแม่อี เราไม่เราเวลาเรา ไปกด
เลื่อนตามบ่อนนะ อย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่ง โอ้โหดู กดนี่กากบาท เลื่อนเขานี่นี่ นี่ เชือก อืม มันโดนบอลดิ
หนึ่งสองสามสี่สอง ว่า กลัวสนิทกลัวอันนี้ชนะ
ไงมันมีโอกาส
ขยายอีกอ่ะ
มันไม่สวย
คนมีความสามารถเนาะ อ่ะโอเคครับเริ่มแล้วครับคู่แรกไปแล้วครับเสื้อสีส้มครับ
ตามบอล
สีส้มนี่ก็โรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะครับพบกับทางฝั่งเป็ดย่างในอ้วนนะครับนี่จากพี่ไม้ด่านขุนทดเจอแหม ทีมไหนที่ยังไม่ใช่
เนี่ยดูนี่เนี่ยในกล่องเนี่ย
มึง
ขอบคุณคุณฝนครับ เอาผลไม้มาให้คุณต๊อกนะครับเด็กๆไม่ต้องกินนะฮะ
มึงมานั่งตรงนี้
โอ้มอง
นั่งไม่ถนัด
ไป นะครับครึ่งละสิบสองนาทีของรุ่นสิบสามปีนะครับ ส่วนผู้หญิงนี่ขอเป็นครึ่งละสิบนาทีนะครับนี่เป็นการใช้ไหล่กระแทกนะครับขอบคุณท่านอาจารย์จอร์จท่านอาจารย์อิทนะครับ และก็ทีมงานจากมัธยมด่านขุนทดนะครับ ตลอดจนสตาฟโค้ช
สลับกันคนละครึ่ง
โค้ชยานะครับโค้ชยาก็เป็ดย่างในอ้วนครับนี่ วันนี้ผมต้องได้ลงเพจอะไรเฮ้ยของคุณเติ้ลทำแน่นอนแล้วเนี่ย ข่าวสาร อ่ะสิบสองนาทีครับ อ่าบอลบอยครับอยู่ไหนเช็คเบน ไอเบนล่ะ ครบนะบอลครบนะฝั่งใครฝั่งมันคุยกันวันนี้ไม่ต้องให้ใครช่วยนะลูกไม่ต้องให้ใครช่วย ถ้าเขาจิตอาสาก็โอเค นู่นไหมเช็คบอลดิเช็คบอลดิไอ้เบนไอ้เบลบอลอยู่ไหนอะ ไปแล้วครับ ไปกันต่อที่ทางฝั่งเป็ดย่างได้ไหมครับอยู่สิบสามปีครับหน้าตาแต่ละคนผมยาวนี่อาจจะอายุมากไปนิดนึงครับนี่สีดานเชิญครับแบบนี้ไม่เป็นไรครับ นี่เป็นลูกกอกของอาจารย์ยี่กับอาจารย์จอร์จครับเสื้อสีส้มครับนี่แต่ว่าเป็ดย่างในอ้วนนี่ก็รู้อยู่แล้วครับรู้มือกันอยู่ครับ อันดับต้นๆของอำเภอพิมายครับเจอมาด้านลูกหนังครับวันนี้นี่ดาบขุนทดมาด้วยกันสองทีมแล้วลูกนี้โอ้โห ผู้ตัดสินบอกว่ายังไม่ออกครับ แต่ไม่ธรรมดาครับขอต้อนรับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองทุกๆอะคาเดมี่นะครับ ขอบคุณผู้ปกครองของเพียรครับที่จัดบอลหญิงให้นะครับ โดยมีน้ำให้ทีมละสองแพ็คเดี๋ยว แมตช์สองนะครับแมตช์สองนะครับแมตช์สองเดี๋ยวให้มารับนะครับให้กับผู้จัดมอบเลยนะครับมีถ้วยรางวัลฟรีนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับฟรี แต่สิบสามปีนี่ขออนุญาต หนึ่งพัน บาทครับ เงินรางวัล สองพันห้า พันสอง ห้าร้อย ห้าร้อย พร้อมถ้วยครับ มา เชิญเลยครับเชิญเลยครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการพงสุวรรณพงษ์ภาวิชยพรครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับตลอดจน ทางฝั่งของท่านรองสุวลีเจริญสุขครับ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยประกอบชัยสวัสดิ์โพการและลูกนี้เจอิเจอิไม่ใช่ครับทางฝั่งเป็ดย่างนายอ้วนหูยักษ์ใหญ่แล้วใส่เต็มข้อครับ พยายามครับเล่นดีมีที่เรียนครับนะครับเล่นดีมีที่เรียนครับเด็กๆครับโชว์ศักยภาพให้เต็มที่เลยครับ ก็ขอต้อนรับของทางฝั่งปักโรงเรียนปักธงชัยชุนวันวิทยาคารครับมาแล้วครับ ต้องการบัตรประชาชนผมกี่ใบบอกเลยนะครับไปล้างนี่โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ยังไม่ได้นั่งเลยนะ ตอนนั้นไม่ได้นั่ง
วันนี้นี่เห็นแล้วครูบูลนะครับทุกๆอ่าโค้ชผู้ของเพียรครับ เราจะไม่พักนานนะครับเราจะไม่พักนานเนี่ยพักแข่งครึ่งผู้ชายนี่สิบสองนาที พักประมาณสองนาทีนะครับ ตรงไหน ปูนไส้ ส่วนผู้หญิงครับผู้หญิงเป็นทางฝั่ง พี เจ Academy พาม่านครับ X ชายสูตรนะครับ ถ้วยรางวัลนี้ก็ของรุ่นสิบสามปีสิบปีสิบสองปีครับผมสิบปีสิบสองปีนี่ได้รับการอนุเคราะห์จากพี่สมส่วน พี่สมส่วนนุ่มกลางนะครับชายโสดนะครับอนุเคราะห์ถ้วยทั้งสามรุ่นนะครับ ส่วนผู้หญิงนี่จะเป็นของทางฝั่งผู้ปกครองพีชนะครับ มาอย่างหลายที่นี่ ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายครับ ทีมไหนไม่ได้ห่อข้าวมาครับบอกบอกกองบริการได้เลยครับเรามีข้าวบริการนะครับ ข้าวไข่เจียวแสนอร่อยครับของครูปัดนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ขายอยู่ด้านหน้าด้านนอกนะครับ ก็มาอำนวยความสะดวกให้กับ อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆนะครับพวก หิวและกระหายแล้วลูกนี้ครับตลอดจนเรามี ร้าน อ่ารองเท้าฟุตซอลนะครับฟุตบอลนะครับสวยๆนะครับของร้านพี่อ้อมนะครับ ที่มาให้บริการน้องเด็กน้องๆหนูๆทุกสนามครับ แหมวันนี้โค้ชบวยครับต้อง ใช่ไหมคุณสิงห์ต้องใช้คำว่าโค้ชบวยใช่ไหมครับมา อ่าโค้ชบวยแล้วกันครับ แหม ถ้า เอ๊ะ สามคู่ร้อยครับสามคู่ร้อยมาแล้วครับมีของมาแจกครับสามคู่ร้อยถุงเท้า
ไปนี่มากถุงเท้ากันลื่น
อ่าถุงเท้ากันลื่นครับ สามคู่ร้อยครับ ถ้าท่านไปซื้อถ้าท่านไปซื้อสี่สิบบาทครับอยู่ที่สามคู่ร้อยครับ มาเลยครับกันลื่นครับ ใส่แล้วเตะเก่งครับ มาสามคู่ร้อยครับสามคู่ร้อยคู่เดียวสี่สิบบาทครับสามคู่ สามคู่ไปร้อยเดียวครับ ไปครับนี่ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกทีมครับ ทีมไหนที่ยังไม่ชำระเงินนะครับมาชำระที่ผมเลยนะครับ ไปต่อแล้วเป็ดย่างนายอ้วนครับเป็ดย่างนายอ้วนในเสื้อเขียวกางเกงแดงถุงเท้าแดงกางเกงในหลากสีครับ ครับได้ ระวังลูกระวังด้านหลังครับไม่มีออฟไซด์นะครับเปลี่ยนเข้าเป็นดอกได้เลยนะครับ แต่ว่าให้มาเปลี่ยนที่จุดกึ่งกลางเท่านั้นนะครับ ลูกนี้บอลนี่เราใช้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ปูนขาวอย่างดีนะครับเส้นขอบข้างนะครับจานอีทแบบงงชิบหายเลยผมไป เตะระดับจังหวัดผมไม่เคยใครทำแบบนี้ครับตรงนี้ครับ สุดยอดแล้ว อันไหนผมจะประหยัดครับแหมใครก็เคยทำครับค่าสมัครพันหนึ่ง มีจัดมีจ่ายมีจบครับเมื่อวานนี้หมื่นสองครับผ่านไปแล้วนะครับขอบคุณเพจ แฟนคลับ FootballAcademy นะครับสองนะครับแล้วก็ YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์ครับอยากจะด่าผมไม่กล้าด่าต่อหน้าก็พิมพ์ในไลฟ์สดได้เลยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวโหยักษ์ใหญ่ครับไปต่อแล้วที่ลูกนี้ผู้ตัดสินบอกไม่เป็นไร อ่าไม่ต้องไม่ต้องกินก็ได้มั้งครับ ไม่ต้องกินก็ได้ ถือมาแต่ตัว โอ้ ต้อง ผู้หญิงนี่ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ปกครอง พี เอส Soccer Academy ครับจัดกิจกรรมให้ผู้หญิงครับสมัครฟรีครับผู้หญิง แต่ผู้ชายผมจัดเสริมครับ จัดเสริมเข้าไปครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีผู้ตัดสินครับ โอ้โหใส่เต็มข้อเลยดังปักเลยครับ ฮัลโหลครับ
โอ้
ครับผม ครับผมอยู่สนามปลายทางครับไม่ได้อยู่ในโรงเรียนครับ
เอารอเอารอ
ทักไลน์ผมนะครับทักไลน์หาผมเบอร์นี้แหละนะครับ
ดูบอล ดูในหน้าดูในกล่อง ตามบอลเรื่อยๆดูในกล่องหาย
อ๋อ
ขยายได้ไหม
ถามถามยามนะครับตอนตอนตอนนี้อยู่โรงเรียนไหม
บอล โยนเอา
อ่าเซ็นขอนแก่นเนาะเซ็นขอนแก่น เซ็นขอนแก่นต้องเข้าต้องเข้าทางหน้าสนามนะครับเราไปถึงสนามเลย
มันเขาแล้วก็เป็นโก
จากมิตรภาพมาประมาณสิบสิบสิบโล เดี๋ยวเราเรามาจากไหนจากขอนแก่นหรือว่าจากโคราชครับ
ใช่ป่าวะ เออใช่
จากโคราชอ๋อเข้ามาในโนนสูงไหมครับ เข้ามาในโนนสูงพอเข้าในโนนสูงเสร็จปุ๊บจากมิตรภาพมาสิบโลจะเจอ
จริงๆตอนแรกมันจะไม่เข่าแต่ว่ามันไปโดนขามัน
จะเจอไฟแดงจะเจอเซเว่นนะครับ เข้ามา
เออไอ้เหี้ย
เจอเซเว่นเสร็จปุ๊บเจอเซเว่นมาประมาณสักห้าสิบเมตรมันจะมีไฟแดงมองไกลๆจะมีไฟแดงสีม่วงไฟเหลือง
ตอนเนี้ย
ครับแล้วพอเห็นไฟแดงปุ๊บเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาตามทางมาเลยครับเดี๋ยวจะเห็นรถจอดเยอะๆเลยครับ อันนี้เล่นทีมอะไรครับทีมอะไร
เออ ยิงเขาเป็นโก
นั่นแหละครับ ที่เข้ามาในโนนสูงเห็น
ตั้งไว้
จากมิตรภาพมาจะเจอไฟแดงไฟแดงแรกเลี้ยวขวาครับ มาตามทางเห็นรถจอดเยอะๆก็ใช่เลยครับ โอเคครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ วันนี้ทีมแชมป์ของ สิบ แปดหนึ่งรอบรองหนึ่งรอบชิงหนึ่งห้าแมตช์เหมือนเข้ากับผู้หญิงเลยครับ แต่ผู้หญิงเตะโคตรคุ้มครับเตะตั้งห้าแมตช์ครับโอ้ฟาวครับโอ้ ไม่ออกไหมครับไม่ออกนะครับ ตัวหลักฐานก่อนเลยนะครับตัวหลักฐานก่อนเลยผู้ตัดสินจะดูที่ตาประทับมือนะครับขอบคุณเจอีทนะครับประสานงานกันตอนห้าทุ่ม มีทีมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับนะครับ
มันเข้าลาวได้ไหม
ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยครับโอ้โห ห้าทุ่มครับดูในเฟซบุ๊กผมได้ครับ ไม่เสียค่าสมัครครับ
มองเห็น
เจอีทสมัครไว้แล้วแต่ทีนี้มีทีมโอ้โหผมไม่คิดว่าผู้หญิงจะมีเยอะขนาดนี้เกือบยี่สิบทีมครับ บังคับเลยลูกมีแค่นั้นลูกไม่เงาสีสีแสดเลยนะสีแสดเลยนะ ขอสีแสดสักหัวก็ได้พอไหม ผู้หญิงขออนุญาตเตะแปดคนนะครับ เตะแปดคนผู้ชายเจ็ดคนนะครับ
นี่ให้ดูไม่ให้ดูบอล
มีสักตัวไหม
<laughs> มึงมีกระดู คนดูบอล
วันนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณทุกๆทีมครับถือว่ามาสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆร่วมกันนะครับ ยังไงก็
ทันหายเลยว่ะ อุ้ยเลือดรอ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเข้าห้องน้ำนะครับ ทั้งพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ ผู้ปกครองตลอดจนเด็กๆนี่มาเข้าด้านในสนามนะครับ เพราะว่าทางฝั่งนู้นเป็นบ้านพักครูนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ มันมีกล้องวงจรปิดนะครับเวลาภาพมันออกมาแล้วคนข้างนอกเข้าไปนี่ท่านจะ อาจจะถูกข้อหาบุกรุกได้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับพ่อค้าแม่ขายตลอดจนผู้ปกครองทุกท่านรถก็ขอให้มาจอดในนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาด่าเขาด่าผมครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งทีเดียวครับ มาแล้วครับเสื้อบอลครับของโรงเรียนมาดีนะครับ อ่าเข้าไปเลยครับลูก ช่วงนี้ก็ดูยากครับสิบสามปีนี่เห็นผมยาวนี่ผมนึกว่าดูข้างหลังนึกว่าคนเฒ่าข้างไหนไม่ใช่นะครับ แหม ตัดผมสั้นดีที่สุดแล้วครับ ช่วงนี้ก็อันตรายดูอย่างครูยึดครับมองข้างหลังนี่เด็กเหมือนเด็กคนสิบแปดนะครับ ว้าอย่าไปรอ คนเปียครับรบกวนมันหอนมันหอนช่วยผมหน่อยปรับปรับผมนะครับ ขอบคุณวันนี้ได้ ครับ ปรับให้ผมหน่อยผมทำไม่เป็นเพราะว่าได้มืออาชีพครับ โอ้แม่โคตรเปียกจับปุ๊บ หายหอนเลยครับ
เอาเครื่องมา ไม่ต้อง
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปมาตรวจหลักฐานเลยครับคู่ต่อไปครับ
ไม่ต้อง
บอสเติบตรวจแล้วนะครับบอสเติบตรวจแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากนะนี่คนมืออาชีพครับไปที่ ไปที่ไหนครับก็เกียรติหมดบ้านหมดเมืองครับโค้ชเปียกครับ
มันไม่หล่อเว้ย ไอ้กลาง
ครับ มาเลยครับมาเลยนะครับขอต้อนรับผู้ปกครองนะครับ ท่าน ท่านแข่งขันเสร็จเนี่ยอย่าลืมซื้อของฝากจาก พ่อค้าแม่ขายของเรานะครับร้านข้างในนี่มีนะครับร้านข้างในนี่มี ข้าวไข่เจียวข้าวกะเพรานะครับ ผัดหมี่ครับโค้ชหน่อยนี่บอกโอ้อร่อยมากเจ้านี้อร่อยตั้งแต่กินอยู่รวมกลับมากินอีกนะครับขอบคุณ ครับผม โอเค test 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 โอ้เยี่ยมเลยครับ มืออาชีพครับ เป็นโค้ชที่เด็กๆน้อยเล่นหัวแหละครับโค้ชเปียก ไปสุดยอด ขอบคุณครับเด็กๆนี่เราจะได้เห็นนะครับรายการนี้
เดี๋ยว
สาวโสด X พี เจ Academy พม่านนสูง X พม่านนสูงครับ ส่วนสีดำนี่เราเดี๋ยวก็รู้ครับ เห็นเด็กสิบปีเล่นสิบสองปีเล่นสิบสามปีนี่มันจะถึงรอบไหนไอ้โต้มองเลยครับผมต้องแชมป์ครับอาจารย์ต๊อกว่ะคุยชิบหาย อะไรนะ เฮลบูบอยได้ครับ ใครจะไปได้เนาะ อะไรอันนี้สัญญาณเลย
โอ้อีแข่งเล่นไง
test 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 เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไม้ใหม่แล้ว กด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 แช่นะก่อนกดกดเปิดก่อน บนสุด ใช่ ลองดูปั๊บอันนี้เอาไปสำรอง เปิดเปิด volume ยัง ไฟเขียวยังอันนี้ไฟเขียวยังเขียวเนี่ย
คุณนึกแต่โรงเรียนด่านพุทธ
อ่าคู่สองครับ test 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 อ้าวเชิญเลยครับคู่สองครับคู่สองครับมาเลยครับต้องขอประทานอภัยนะครับหากเสียงดังรบกวนโสตประสาทเวลาท่านนอนเวลาท่านโบ๊ะบะโป๊ะปะกันต้อง
เอาหน่อยเดียว ลองเดียว
อย่าอย่าว่ากันนะครับ
ไปดิ
สามวันครับ
ให้ลองเฉย
จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆขอบคุณท่านผู้อำนวยการพงสุวรรณพงษ์ภา
ทำไม่เป็นทำไม่เป็นก็เรียก ไม่ใช่จะเปลี่ยนเอง
วิชยาพรครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับที่อนุเคราะห์สถานที่นี้ครับเป็นลานปล่อยของกับเด็กๆครับ สนามสองนี่เป็นรุ่นสิบสามปีนะครับ สิบสามปีอาจจะผมยาวนี่
เลื่อนลงดิกดลง
เล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรครับเราดูที่ฝีมือและฝีเท้าแล้วลูกเดวายังไงแทงมาแล้วโอ้โห
บอลบอลมันอยู่ตรงนี้กดลง
แม่ ออกไปครับ เด็กๆดูบอลด้วยนะครับเด็กๆดูบอลด้วยเด็กๆดูบอลให้ด้วยนะครับ
ถ้าบอลถ้าบอลอยู่ตรงเนี้ยเอ้ย ถ้าบอลอยู่ตรงเนี้ยเลื่อนเลื่อนหน้าจอลง
บอลบอยครับบอลบอยบอลบอย ครับ นี่นี่มีมีครับข้าวกล่องมี ข้าวกล่องแหม
ตามบอลตลอดอย่าไปมองนี่มองในกล้อง
อ่านี่ครับ ลูกนี้เป็ด ย่าง ใหญ่อ้วนโอ้โหแม่เชฟครับ นี่ถ้าเป็นภาษาไก่ชนก็ไก่ใหม่ของโค้ชจอร์ดโค้ชอิทแหละครับ บอกใหม่แอะแอะเลยครับ
อย่ากดอย่ากดเงยขึ้น
หลายคนนี่
ก้มลงอย่ากด
ยังเขาเรียกว่า โอ้ลูกนี้ที่บอลไปแล้วมัธยมด่านขุนทด แทงมาหันมองหมูกระทะแล้วลูกนี้จะโอ้โห ไปต่อแล้วครับกัดแขวเขายุ่งรู้ตัวแล้วครับโอ้โห
ออก
ไม่ทันบอสเติบเจอใครเหรอ ผมก็เลย ทำโปรแกรมอาจจะล่าช้านิดนึงครับเปลี่ยนประมาณรอบที่ร้อยแล้วครับ จนได้ ตรงนี้ไปต่อแล้ว
กดลง
ลูกนี้ว่ายังไงทางฝั่งเป็ดย่างเป็ดย่างยายอ้วนมาแบบด้านซ้ายแล้วใส่เต็มข้อครับโอ้โหติดครับถากแทบหักครับมัธยมด่านขุนทดครับ
กดลง
หันมองหมูกระทะครับแหมนี่โค้ชอิท บอกว่าหลังสาดกลางมั่วน่ายิงไปเลยน้องว่ะ ยังไงก็ไม่มีแพ้ครับโค้ชจอร์จบอกโอ้ว่างั้นเลยนี่พี่ว่ะ ยังไงก็ฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะครับฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะครับ ถัง เบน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 รถมอเตอร์ไซค์ล่ะ เอาถังขยะไปเคลียร์เคลียร์ด้วยไปถังถังเปล่าหมดยัง เคลียร์เคลียร์ขวดไปไว้ที่นู่นแล้วก็เอาถังเปล่าไปไปทิ้งไปเดี๋ยวฮะตามจุดเลยเอาไปหมดทุกจุดเลย ทำไมลูก ฮะ เสื้อใคร อ๋อใส่เอี้ยมไม่ได้ลูกไม่ต้องใส่เอี้ยมไม่ได้ไม่ต้องเสื้อหรอกใส่เอี้ยมไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เอี้ยมเอา ได้ได้เดี๋ยวเป็นโกเอาเลยลูกนี่อันนี้ก็สีน้ำเงิน สีสีเขียวก็ได้ลูกใส่ครับครับไป แต่ก็คุณพัดไป เออใส่ครับครับมาลูกไม่เป็นไร ไปกันต่อครับยังไงก็
ถ้าเกิดพาอันเนี้ยถ้าเกิดอันเนี้ยมันบังอะ
เส้น
ฮะ ถ้าเกิดเวลาอันเนี้ย
เส้นออกนี้อย่าไปทะลึ่งเตะเตะเชือกผมนะครับท่านจะสะดุดนะครับเลือดกบปากได้เลยนะครับ
ไม่ต้องทายไม่ต้องทายมันติดบัก
แล้วลูกนี้ปั๊บโหมาจุกครับจุกจุกมา จุกครับจานครับดูดูดูผู้รักษาประตูเป็ดย่างนะครับหน้าดำหมดแล้วครับจุกครับจาน มันหน้ามืดหรือมันจุกครับดูด้วยครับ แม่เป็ดย่างเป็ดย่างโอ้โหเปี้ยเลยครับ ถึงแม้ฉันจะหน้าดำแต่การกระทำฉันสีชมพูว่างั้นครับผู้รักษาประตู ให้มามัธยมด่านขุนทดขัดหันมองหมูกระทะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังมีครับยังมียังมี อ่ะเอาไปเอาพวกนั้นไปใส่ด้วยพวกก่อนแล้วก็ โอ้โหครับลูกนี้ทัดบอล ไอ้เบนเบนไอ้ไอ้เบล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 ดูสองสนามก่อนเดี๋ยวเบนไปซื้อของ แป๊ะถังขยะ มองมามายืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางเลย คือนั่งตรงกลางเลยนั่งในร่มดูสองสนามก่อน ไปแล้วครับโอ้โห แล้วลูกนี้ไปโอ้โหแหม่ยังได้อยู่ที่เป็ดย่างในอ้วนครับโค้ชเติ้ลจะไม่มาครับโค้ชยานี่อยู่ก่อนครับ อ้าวลูกนี้หลุดมือแต่ไม่เป็นไรครับ เรามีถุงเท้านะครับเรามีถุงเท้าอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ถุงเท้ามีเรามีถุงเท้ากันความขี้เหร่นะครับ สามคู่ร้อยครับคู่เดียวสี่สิบบาทครับถุงเท้ากันความขี้เหร่ครับใส่แล้วไม่ลื่นนะครับ ใส่แล้วหล่อครับ ขอต้อนรับโค้ชหน่อยครับแห่งเยาวชนบ้านเดือครับ ลูกชายผมได้ดีก็ย้อนโค้ชหน่อยนี่แหละครับไปอุ่นเครื่องก็แกนี่แหละครับ อะไรลูก มาลูกมา
โอ้ อันสองกดก่อนเราไปเปลี่ยนอันสองอันสอง กดออกอันสอง
มาตรวจหลักฐานเลยนะครับผู้หญิงครับมาตรวจหลักฐานเลยนะครับ มาตรวจหลักฐานเลยนะครับมาตรวจหลักฐานเลย เอาละครับเปลี่ยนตัวสำรองออกครับเอาตัวจริงลงไปครับโอ้ย หน้าโคตรเทาเลยนี่เลย เล่นดีดา มาจากพี่ไม้ครับเจอด่านคุณทศครับหัน หันมองหมูกระทะแล้วลูกนี้ยังได้อยู่ที่เป็ดย่าง เป็ดย่างแทงมาแล้วโอ้โหแม่สไลด์บล็อกอย่างกับในหนังเลยครับในในทีวีเลย เอาฝั่งนู้นเอาแล้วครับ ยังไม่ทันไรแล้วครับวันนี้ตื่นสนามแน่นอนครับ วันนี้ นี่ครับเจ้าแมทบอกผมขอเล่นสองสองทั้งสิบสามทั้งนี้ได้ไหมผมจะคอยดูครับนี่ เห็นเจ้าสาวนี่โอ้เลี้ยงเลี้ยงโชว์เลยครับแม็ก ครับลูกอ่ะมา
อืม ทำไมเหมือนอ้วนกูจะอ้วกวะ ฮะ ฟาว เท่าไหร่ละ เฮ้ยเฮ้ยโตต่อยใกล้เจไหมโตต่อยใกล้เจ
มาเลยครับมาเลยครับ
เกือบไปแล้ว
เอาถุงเท้ากันลื่นครับถุงเท้ากันลื่นคู่ละสี่สิบบาทครับ
ชน
ถ้าซื้อสามคู่ครับเอาไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทถ้ายิ่งซื้อหกคู่ครับเอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหโคตรถูก แม่ มาเลยครับมาเลย
ขออนามัย
มาใครยังไม่ตรวจหลักฐานมาเลยนะครับ คู่ต่อไป ใครยังไม่ตรวจหลักฐานมาเลยนะครับมาเลย เอาเลยครับเยี่ยมไปเลยครับพี่ฮิตเอาเลย เลือดกำเดาไหลนี่เรื่องไงครับ พอเบียนหน้าไม่เป็นไรครับนั่นดี ว่าสีชมพูนี่เป็นเจอิทก๋วยเตี๋ยวเป่าปากครับแล้วก็โรงเรียนดอนชมพูครับพบกับ
แล้วก็ ยิง
สาวสวยชายโสด เอ็กซ์ พี เจ Academy การการการดูดูยกขาดูนี่ดูเด้อพยายามให้กติกาไปแบบเป๊ะๆไปเลยนะครับ ฝากผู้ตัดสินครับให้ดูละเอียดเรื่องกติกานะครับเด็กๆจะได้จดจำไว้ใช้ในอนาคตครับ มาเลยครับมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลย มาเลยลูกมาเลย โอ้ยแฟนกลับมาทันเฉยครับ
ยิงอัด
มาลูกมา มาต่อแถวเลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เลยหนูไม่เกินอยู่แล้ว เอาหลังมือลูกเอาไม่ใช่เออ โอเคห้าสี่ไปนั่งรอ ไปแล้ว ไม่มาครับ ห้าสี่หลังมือลง โอเคลูกอ่า เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบสามคู่แรกครับโค้ชผู้ครับเดี๋ยวรบกวนผู้ปกครอง พี เอส คนที่จัดนะครับมามอบน้ำให้กับผู้หญิงนะครับทีมละสองแพ็คนะครับ
เคล
ต้องขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ียร์ เสร็จ แล้วจังหวะนี
ผู้หญิงสมัครฟ้รีมีถ้วยรางวัลแล้วลูกนี้โห
ลง อุ้ยเกือบไปครับ
ไปแล้วครับเปลี่ยนเข้า ทั้งผู้ชายผู้หญิงครับเปลี่ยนเข้าเป็นออกได้เลยนะครับ วันนี้ครูอาไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะครับอาจารย์ต้องประสานไปเมื่อคืนห้าทุ่ม ก็ขอต้อนรับผู้ปกครองทุกๆอะคาเดมี่นะครับ ตอนแรกเจ้าแฝดว่าจะเล่นให้กับเจอีทครับพอดีโค้ชปูแกส่งว่าต้องเล่นให้ทีมต้นสังกัดก่อนไม่งั้นแหละมึง
เปิดมา
เอาละครับดูครับเล่นให้สนุกครับผู้หญิงครับ อย่าลืมครับห้าแมตช์นะครับ ห้าแมตช์ด้วยกันครับ
โยน
ตายไปข้างหนึ่งครับ ตอนแรกพอดีฝ่ายจัดบอกว่าอยากเอาแค่หกทีมอยากให้พบกันหมดให้ได้เล่นเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แต่เราอย่างน้อยเรามีถ้วยรางวัลให้กับทุกทีมนะครับของทางฝั่งผู้หญิงนะครับ และเดี๋ยวเราจะจัดอีกนะครับเราจะจัดอีกนะครับ โอเคลูกไปได้เลย หมดเวลาครับหมดเวลา หมดเวลาครับ ทีมบอสเติบเอ็กหญิงลีนี่แทนทีม ลูกแสดเหลืองนะครับ เชิญเลยนะครับด้านนอกครับด้านนอกด้านในครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามามาดูฟุตบอลดีๆนะครับ